สวัสดีค่ะ พบกับตีข่าวเด่นจับเทรนด์ตลาดนะคะ ประจำวันที่ 27 พฤษภาคม 2564 นะคะสำหรับภาพรวมตลาดวันนี้เนี่ยเรามองตลาดแกว่งเป็น sideway ถึง sideway down นะคะ เราให้กรอบ 1,555 ถึง 1,575 จุดนะคะ โดยรวมแล้วเนี่ยมองว่าตลาดยังคงขาดปัจจัยบวกที่เด่นๆมาผลักดันการฟื้นตัวต่อนะคะ ถึงแม้ว่าช่วงก่อนหยุดทำการเมื่อวานของเราเนี่ยตลาดก็ยังดูมี sentiment ในเชิงบวกนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ย จะมีประเด็นในเรื่องของการปรับดัชนี MSCI นะคะมีผลณราคาปิดของวันนี้นะคะก็มี2ส่วนก็คือส่วนของการปรับลดน้ำหนักของตลาดหุ้นไทยนะคะซึ่งก็ปรับลดลงครั้งนี้ 0.1% นะคะจาก 1.83% เหลือ 1.73% นะคะก็คงจะมีผลในเรื่องของการขายหุ้น หลักๆออกไปนะคะโดยเฉพาะยิ่งในกลุ่ม Big Cap นะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็มาจากเรื่องของการปรับตัวดัชนี MSCI Global Index แล้วก็ตัว Small Cap ที่มีการสลับสับเปลี่ยนหุ้นกันนะคะตรงนี้ก็คงมีความผันผวนเกิดขึ้นเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นคิดว่าวันนี้น่าจะอิงทางลงแต่ว่าการอ่อนตัวลงเนี่ยก็อาจจะมีตัวช่วยเข้ามาประคองนะคะเรามอง2ประเด็นนะคะสำหรับวันนี้ตัวแรกเลยก็คือเรื่องของ การที่ราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกยังคงทรงตัวอยู่ในระดับสูงนะคะอิงทางบวกเล็กน้อยด้วยเมื่อวานนี้เนี่ย ทางสหรัฐประกาศตัวสต็อกน้ำมันดิบประจำสัปดาห์นะคะก็ถือว่าลดลงมากกว่าที่ตลาดคาดการณ์นะคะ เล็กน้อยก็คิดว่าน่าจะอิงทางบวกต่อหุ้นกลุ่มพลังงานได้บางส่วนเข้ามาเป็นตัวช่วยประคองภาพรวมของตลาดนะคะอีกส่วนหนึ่งเนี่ยเรามองว่าเราน่าจะให้น้ำหนักกับเรื่องของโควิด -19 ในประเทศซึ่งเราเน้นในเรื่องของการบริหารจัดการตัววัคซีนในประเทศณตอนนี้นะคะเพราะว่าในส่วนของจำนวนผู้ติดเชื้อเองเนี่ยก็ต้องบอกว่าเราเห็นตัวเลขใกล้เคียงกันในระดับสูงอย่างนี้อย่างต่อเนื่องทุกวันนะคะแต่ว่าตัวแปรที่จะเข้ามาแปรเปลี่ยนสถานการณ์จริงๆน่าจะเป็นเรื่องของวัคซีนนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ต้องอัปเดตความคืบหน้ากันนะคะว่าตัวการลงทะเบียนเพื่อฉีดวัคซีนผ่านหมอพร้อมตรงนี้เนี่ยนายกรัฐมนตรีเนี่ยล่าสุดก็คือสั่งให้ชะลอนะคะการลงทะเบียน ผ่านหมอพร้อมไปนะคะเปลี่ยนให้มีการลงทะเบียนผ่านช่องทางของแต่ละพื้นที่เองนะคะซึ่ง ในส่วนของกรุงเทพเองก็น่าจะมีช่องทางที่เพิ่มมากขึ้นนะคะจะผ่านทาง 7-Eleven นะคะซึ่งประกาศว่าจะรับลงทะเบียนการฉีดวัคซีนเนี่ยผ่านสาขาทั่วกรุงเทพนะคะ 3,314 สาขาเริ่มตั้งแต่เที่ยงวันนี้เป็นต้นไปนะคะแล้วก็ในส่วนของค่ายมือถือเองนะคะก็จะมีโควต้าแบ่งให้ลงทะเบียนผ่านช่องทางของแต่ละค่ายเองประมาณค่ายละ 1,500 รายนะคะแต่ว่าในส่วนของต่างจังหวัดเองเนี่ยอาจจะมีความล่าช้าในมุมมองของเรานะคะเพราะว่าก็ต้องไปเตรียมระบบในเรื่องของ การลงทะเบียนนะคะใหม่ซึ่งตรงนี้ก็อาจจะมีความล่าช้าออกไปแต่ว่าคีย์หลักๆเลยเรายังมองเรื่องของวัคซีนทางเลือกนะคะซึ่ง เรามองว่าอาจจะดูเป็นบวกเล็กๆแต่ว่าคือไม่ได้บวกมากแต่ว่าก็ยังมีความเป็นบวกเล็กๆที่ล่าสุดเนี่ยมีข่าวลง มีเรื่องของการลงราชกิจจานะคะเกี่ยวกับการให้สถาบันจุฬาภรณ์นำเข้าแล้วก็จัดจำหน่ายวัคซีนได้เองนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยในตามข่าวแหล่งข่าวหลายๆที่เนี่ยก็ มุ่งเป้าไปที่ซิโนฟาร์มนะคะว่าอาจจะมีการถูกนำเข้ามานะคะเป็นล็อตแรกประมาณ1ล้านโดสนะคะเพื่อฉีดให้กับประชาชนยังไงก็ตามเนี่ยก็ยังไม่ได้มีการ confirm หรือว่ายืนยันข่าวตรงนี้ก็คงต้องรอการแถลงอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งจากตัวสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์นะคะร่วมกับทางกระทรวงสาธารณสุขนะคะซึ่งจะแถลงข่าวในช่วงบ่ายวันพรุ่งนี้นะคะ28 พฤษภาคมเวลา 13.30 ถึง 14.30 นะคะตรงนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจำนวนโดสที่เข้ามาเนี่ยไม่ได้มากนะคะแต่เราก็ยังมองว่าน่าจะเป็นความหวังในเรื่องของวัคซีนทางเลือกที่มีเพิ่มมากขึ้นแล้วก็อาจจะมีช่องทางเป็นช่องทางที่ทำให้ได้วัคซีนเพิ่มมากขึ้นมีความหลากหลายและจำนวนที่เพิ่มมากขึ้น ได้เร็วขึ้นกว่าการบริหารจัดการณตอนนี้เท่าที่มีอยู่นะคะซึ่งก็เลยมองว่าเป็นบวกเล็กๆสำหรับเรื่องของภาพรวมของการได้วัคซีนทางเลือกมานะคะจะเป็นตัวช่วยในการประคองการย่อตัวลงของตลาดในระดับหนึ่งแต่ว่าโดยรวมแล้ววันนี้ยังมองภาพอิงทางลงอยู่นะคะส่วน Pick of the Day วันนี้นะคะเราเลือกหุ้น2ตัวค่อนข้างที่จะอิงในเรื่องของแนวโน้มผลประกอบการที่ดีนะคะแล้วก็ได้ประโยชน์จากตัวสถานการณ์ณปัจจุบันนะคะล่าสุดอัปเดตที่มองว่าข้างนอกเนี่ยน่าจะมีผลในเชิงบวกที่ชัดเจนกว่าข้างในที่ยังบริหารจัดการแล้วก็จัดการกับเรื่องโควิด -19 กันอยู่นะคะตัวแรกที่เราเลือกเข้ามาก็จะเลยเป็นตัว EPG นะคะตัวนี้ต้องบอกว่าขานรับการเติบโตของเศรษฐกิจโลกที่จะมีการฟื้นตัวขึ้นนะคะก็มองไปข้างในวุ่นวายก็มองไปข้างนอกแทนนะคะซึ่งตัวลักษณะธุรกิจของเขาเนี่ย EPG ก็จะได้ผลบวกตามการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกนะคะทั้งในส่วนของกลุ่มธุรกิจที่เป็นส่วนของฉนวนยางกันความร้อนนะคะแล้วก็เย็นนะคะในส่วนของ Aeroflex นะคะแล้วก็ ในส่วน ของ Aeroflex เองเนี่ยสหรัฐออกมาตรการในการกระตุ้นเศรษฐกิจตรงนี้เขาน่าจะได้ประโยชน์แล้วก็ในส่วนของ Aerocraft เองเนี่ยก็ชัดเจนว่าฟื้นตัวตามเรื่องของ อุตสาหกรรมยานยนต์นะคะ แล้วก็ในส่วนของ EPP ซึ่งเป็นเรื่องของ Packaging นะคะบรรจุภัณฑ์ต่างๆเนี่ยก็มีคำสั่งซื้อมากขึ้นนะคะก็ตามการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกแล้วก็ตัวสถานการณ์โควิด ที่มีอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองว่ากำไรใน 4Q64 เนี่ยน่าจะโตได้โดดเด่นนะคะประมาณ 80% year on year นะคะจากยอดขายที่เพิ่มขึ้นแล้วก็ margin ที่ดีขึ้นด้วยนะคะแล้วก็น่าจะหนุนให้กำไรทั้งปีนะคะเติบโตได้เพิ่มขึ้นถึง 25.4% year on year นะคะแล้วก็ยังโตต่ออีกประมาณ 9% year on year ในปี 65 ด้วยนะคะ ตัวที่ 2 ที่เราเลือกเข้ามานะคะตัวเป็นตัว SIS นะคะตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าภาพรวมของโควิดแล้วก็กระแสเรื่องของเทคโนโลยีใหม่ๆทางด้าน IT เนี่ยช่วยหนุน ได้อย่างดีนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของ 5G นะคะก็น่าจะทำให้เรื่องของผลการดำเนินงานของ SIS เนี่ย ยังคงโตต่อเนื่องนะคะตามแนวโน้มของยอดขายที่จะเพิ่มมากขึ้นแล้วถ้าหันไปมองในด้านราคาเองจริงๆเราก็ต้องบอกว่ายังคง laggard กลุ่มอยู่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีโอกาส ที่จะเห็นราคาของ SIS เนี่ยปรับ ยังมีการปรับเพิ่มขึ้นได้อีกนะคะจากการ re-rate PE ขึ้นให้เทียบกลุ่มนะคะซึ่งตรงนี้ก็ถือว่ามองว่ามีโอกาสที่ค่อนข้างดีทั้งในส่วนของ EPG แล้วก็ SIS ก็เลยเลือกเข้ามาเป็น top pick วันนี้นะคะ ส่วน Technical Pick นะคะเราเลือก 3 ตัวนะคะจะเป็น EA TOA แล้วก็ตัวสมบูรณ์ Advanced Technology ค่ะ
ค่ะสำหรับตัว BCH นะคะก็จะมีจำนวนเคสตรวจโควิดที่เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยยะนะคะจากไตรมาสก่อนนะคะ อยู่ที่ 1.3 แสนรายนะคะทั้งนี้นะสิ้นไตรมาส 2 คาดจะเพิ่มขึ้นเป็นอย่างน้อยที่ 5 แสนรายนะคะส่วนหนึ่งก็ จากเข้าร่วมตรวจเชิงรุกกับหน่วยงานรัฐนะคะอย่างเช่นตัว ตามไซต์งานก่อสร้างแล้วก็แคมป์คนงานต่างๆนะคะ แล้วก็ในไตรมาสนี้เองนะคะก็มีจำนวนผู้ป่วยติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นนะคะคิดเป็นประมาณ 5% ของจำนวนผู้เข้าตรวจทั้งหมดนะคะส่งผลให้มีจำนวนเตียงให้บริการเพิ่มขึ้นนะคะเป็น 927 เตียงนะคะเฉพาะผู้ป่วยโควิดแล้วก็มีอัตราเข้าใช้บริการเกือบเต็ม 100% นะคะอีกทั้งภาครัฐก็จะมีการปรับขึ้นค่ารักษาในส่วนนี้ด้วยในโซนของ สีเหลืองเข้มแล้วก็สีแดงนะคะเบ็ดเสร็จอีกประมาณ 25% นะคะก็จะทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้นนะคะรวมถึงการรับรู้รายได้ของ Hospital ร่วมกับผู้ประกอบการโรงแรมนะคะ ประมาณ 16 แห่งนะคะอัตราเข้าใช้บริการปัจจุบันอยู่ที่ 40-50% นะคะ ภาพรวมรายได้ที่เกี่ยวข้องกับโควิดที่เพิ่มมากขึ้น Q on Q นะคะแล้วก็ตัวรายได้ที่ ASQ ยังเติบโตได้ดีนะคะบวกกับไตรมาสนี้ก็จะมีรายได้จากการให้บริการฉีดวัคซีนร่วมกับภาครัฐนะคะตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมานะคะโดยแม้ว่าช่วงแรกจะยังไม่มากนักนะคะแต่ว่าน่าจะค่อยเพิ่มขึ้นนะรวมถึงการเลื่อนเปิดโรงพยาบาลใหม่นะคะเกษมราษฎร์อินเตอร์เนชั่นแนลเวียงจันทร์นะคะที่สปป.ลาวนะคะเนื่องจากสถานการณ์โควิดนะคะทางนี้ก็น่าจะกดดันผลประกอบการน้อยลงนะคะทำให้ ตัวกำไรไตรมาส 2 ปรับเพิ่มขึ้น year on year แล้วก็ Q นะคะทางฝ่ายปรับประมาณการกำไรทั้งปีนะคะขึ้นเป็นเติบโตที่ 25.1% นะคะแต่ว่าราคาหุ้นนะคะได้ปรับขึ้นมามากก่อนหน้านะคะทั้งนี้ลดคำแนะนำเป็นถือนะคะราคาพื้นฐานให้ไว้ที่ 21 บาท
ถัดไปก็เป็นตัว iTel นะครับ ก็คาดแนวโน้มในครึ่งปีหลังเนี่ยจะดูสดใสนะครับ ผู้บริหารเนี่ยยังคงตั้งเป้ารายได้นะครับในปี 64 เนี่ยแตะที่ระดับ 2,800 ล้านนะครับ โดยมีมุมมอง ช่วงครึ่งปีหลังนะฮะคาดจะสดใสกว่าในครึ่งปีแรกหลังแผนงานนะครับหลายๆแผนเนี่ย ยังเป็นไปได้ตามแผนนะครับ โดยเฉพาะนะฮะการได้งานในโครงการใหม่ๆนะฮะที่คาดว่าจะเริ่มเข้ามาในช่วงของไตรมาส 2นะฮะและเริ่มรับรู้รายได้ในช่วงของครึ่งปีหลังนะครับ ทั้งโครงการ CCTV นะครับUSO ของ TOT นะครับ Cross Online แล้วก็ตัวโดรน Anti Drone นะครับ ด้วยแผนงานใหม่ๆนะครับที่คาดว่าจะมีต่อเนื่องนะครับ ตอบรับกระแสเทคโนโลยีนะครับแล้วก็ New S Curve นะของบริษัททำให้ iTel เนี่ยตั้งเป้ารายได้ ใน 5 ปีข้างหน้านะครับคาดจะเพิ่มเป็น 5,000 ล้านบาทนะครับพร้อมรักษา Net Profit Margin ที่ 15% แล้วก็ DE Ratio นะฮะต่ำกว่า 1.7 เท่านะครับ แม้ทางฝ่ายมีมุมมองบวกต่อการเติบโตของบริษัทนะฮะแต่เบื้องต้นเนี่ยยังคง ยึดหลักนะครับระมัดระวังเป้ากำไรของปี 64 นะฮะที่ 246 ล้านหรือโต 34% เทียบ year on year ภายใต้สมมุติฐานรายได้นะครับ 2,400 ล้านนะครับก็ต่ำกว่าเป้าของรายได้ที่บริษัทตั้งไว้นะครับประเมินราคาพื้นฐานปี 65 นะครับที่ 4.65 บาทนะฮะซึ่งยังไม่รวมผลกระทบจากตัว warrant เข้ามานะครับเรายังคงคำแนะนำซื้อนะฮะสำหรับตัว iTel นะครับ
ต่อไปนะครับเป็นตัวช.การช่างนะครับ ก็ดูแล้วในเขามี analyst meeting ครับ ทีนี้ถ้าดูจากทรงรวมๆนะครับ ล่าสุดนี่ เรื่องของการเซ็นงานนะครับก็ในปีนี้ก็ล่าสุดมีเรื่องของรถไฟทางคู่นะครับซึ่งเป็นการ joint venture กับทาง สเต็กนะครับก็อาจจะได้มาสักประมาณ2สัญญาแต่ว่าคงเป็นเขาถือหุ้นประมาณครึ่งหนึ่งนะครับก็อาจจะได้ประมาณสัก 20,000 ล้านนะครับแล้วก็มีเซ็นกับงานอุโมงค์ที่ ของการประปาอีกสัก 5,000 นะครับรวมๆแล้วเบ็ดเสร็จเนี่ย 25,000 นะครับ backlog ก็อาจจะค่อยๆขึ้นมานะครับปลายปีที่แล้วนี่ 20,000 ล้านเองซึ่งเป็นตัวที่ backlog น้อยแต่ถามว่าเขาก็ค่อยๆดีขึ้นนะครับ ปีนี้เนี่ยก็คงต้องไปลุ้นๆนะครับในสายสีส้มนะครับซึ่งยังมีปัญหาอยู่นะครับอาจจะสีม่วงอาจจะลุ้นได้เยอะกว่า จากนั้นเนี่ยอาจจะไปดูเรื่องของ งานส่วนตัวของ บริษัทลูกนะครับคืองานหลวงพระบางนะครับอาจจะเข้ามาช่วย ดูจาก backlog เนี่ยจะค่อยๆไต่ระดับขึ้นนะครับคือ bottom out ไป ทีนี้ถ้างานน้อยๆ ตอนนี้ดีไหมถ้าเป็นปกติก็จะไม่ค่อยดีแต่ตอนนี้ราคาวัสดุก่อสร้างมันปรับตัวสูงขึ้นนะครับ คนที่มีงานน้อยๆเนี่ยเรื่องการบริหารจัดการ margin ก็จะดีขึ้นเพราะราคาเหล็กสูงๆคนที่มีงานเต็มมือเนี่ยก็แปลว่าเซ็นสัญญาราคาเก่าไว้ละ นะครับแต่สำหรับช.การช่างเนี่ยงานน้อยนะครับการบริหาร margin ไม่ยากเพราะงานเก่าๆเนี่ยมันอยู่ในช่วงท้ายๆเพราะช่วงท้ายๆนี่ได้ล็อกราคาวัสดุก่อสร้างไปเยอะแล้วพูดภาษาง่ายๆก็คือถ้างานอยู่ปลายๆสัญญาเนี่ยมันเป็นเรื่องของการตกแต่งนะครับเก็บงานไม่มีอะไร นะครับสำหรับบริษัทลูกนะครับก็มี ไทยแท็บไปเรื่อยๆนะครับ CKP ค่อยๆดีขึ้นนะครับน้ำปีนี้ดีกว่าปีที่แล้วสำหรับตัว BM นะครับก็เป็นคล้ายๆไกลๆหุ้นเปิดเมืองนะครับครึ่งปีหลังก็น่าจะดีกว่านี้นะครับก็ยังติดเรื่องโควิดอยู่ การขึ้นสัญจรทางด้านทางด่วนแล้วก็รถไฟฟ้าก็ยังตกอยู่นะครับดูภาพรวมนี้ก็ยังเป็นทิศทางที่ดีขึ้นค่อยๆกลับมานะครับราคาหุ้นตอบรับในเรื่องของการ ได้งาน รถไฟ ทางคู่มานะครับแต่ก็ยังพอจะมีอัพไซด์อยู่ครับเราก็ประเมินราคาโดย วิธีรวมส่วนธุรกิจนะครับก็ที่22 บาทราคาปัจจุบันที่19 บาทก็ยังพอได้นะครับสำหรับการลงทุนระยะยาวมองเป็นรับเหมาที่ค่อนข้างเสี่ยงน้อย มีของอัพไซด์จากเงินลงทุนมาช่วยพูดง่ายๆธุรกิจรับเหมาซบไม่เป็นไรนะครับเขาก็ยังมี ผลตอบแทนจากเงินลงทุน3ตัวนั้นเข้ามาปีละพันกว่าล้านนะครับก็ยังแนะนำซื้อสำหรับตัวช.การช่างครับ
ต่อที่ธานีนะครับ ถึงแม้ว่าธานีจะมีสินเชื่อนะครับ เติบโตในไตรมาส 1นะครับเพียง 1% นะครับและในไตรมาส 2นะครับด้วยผลกระทบจากโควิด -19 นะครับทำให้มีลูกค้าบางส่วนนะครับ รอการซื้อรถใหม่ไปนะครับแต่ธานียังมั่นใจว่าการปล่อยสินเชื่อใหม่ 30% ยังเป็นไปได้นะครับ โดยมองรู้ว่ารถเพื่อการพาณิชย์ยังไม่ได้รับผลกระทบมากนักนะครับและหากสถานการณ์โควิดเริ่มคลี่คลายนะครับความต้องการรถประเภทอื่นๆก็จะเพิ่มขึ้นตามมานะครับ ในไตรมาส 1นะครับ NPL ของธานีเพิ่มขึ้นเป็น 3.2% จาก 3.1% ในไตรมาสก่อนนะครับและสัดส่วนสำรองต่อ NPL นะครับก็ลดลงเหลือ 79.2% ทำให้มีความเป็นไปได้นะครับในช่วงที่เหลือของปีนะครับธานีอาจจะยังมีการตั้งสำรองสูงได้อีกครับ ทางฝ่ายยังคงประมาณการกำไรปี 64 นะครับของธานีไว้ที่ 1,900 ล้านนะครับเติบโตไม่มากนะครับเพียง 1.9% year on year นะครับ จากผลกระทบจากโควิดนะครับแต่ยังคงราคาพื้นฐานที่ 4 บาท 34 สตางค์นะครับยังคงพอมีส่วนต่างนะครับจึงแนะนำทยอยซื้อนะครับสำหรับธานี
ค่ะในส่วนของราคาทองคำนะคะเรามองว่าหลังจากที่เมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้วนะคะก็ดีดตัวขึ้นทะลุระดับ 1,900 นะคะแนวต้านสำคัญไปทำจุดสูงสุดที่ระดับ 1,912 นะคะแล้วก็เผชิญแรงขายทำกำไรออกมานะคะ ช่วงเช้านี้เนี่ยลงมาต่ำกว่าระดับ 1,900 เหรียญสหรัฐต่อออนซ์อีกครั้งหนึ่งนะคะเรามองว่าวันนี้ราคาทองคำน่าจะ แกว่งตัวลักษณะ sideway ในเชิงของการพักตัวก่อนนะคะแต่ว่ากรอบหลักเนี่ยก็ยังยืนยันในแนวโน้มทางขึ้นอยู่นะคะโดยแรงกดดันที่เข้ามานะคะมาจากการ rebound กลับขึ้นมาของตัว Dollar Index นะคะดอลลาร์สหรัฐเนี่ยมีการแข็งค่า ขึ้นมาอีกครั้งเทียบตะกร้าสกุลเงินสำคัญนะคะโดยกลับมาแถวระดับประมาณ 90.15 จุดนะคะ ตรงนี้เนี่ยเรามองว่ายังน่าจะต้องจับตาดูกันต่อนะคะสำหรับดอลลาร์สหรัฐแล้วก็ยังมองว่าแนวโน้มหลักเนี่ยยังเป็นกรอบทางอ่อนค่าอยู่นะคะคงต้องไปดูในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญที่จะประกาศออกมาในคืนนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของยอดสั่งซื้อสินค้าคงทนนะคะตัวเลข GDP ไตรมาส 1นะคะ ตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานนะคะรวมถึงตัวเลข pending home sale นะคะของสหรัฐ ถ้ามองโดยรวมเนี่ยก็มีทั้งตัวที่ออกมาคาดการณ์ว่าจะ สดใสนะคะทั้งตัวเลข GDP แล้วก็ตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานนะคะแต่ว่าตัวเลขยอดสั่งซื้อสินค้าคงทนแล้วก็ในส่วนของ pending home sale เนี่ยคาดการณ์ว่าจะชะลอลงนะคะ ตรงนี้ก็เลยมองว่าไม่น่าจะ เป็นแรงกดดันกับตัวราคาทองคำมากนักนะคะขณะที่ เรามองในส่วนของแรงขายที่มีออกมาจาก ETF ทองคำรายใหญ่อย่าง SPDR ประมาณ 2.04 ตันเนี่ยก็ยังไม่น่าเป็นห่วงนะคะเพราะว่า ถ้ามองเทียบในช่วงสัปดาห์ก่อนหน้าเนี่ยก็มีการเข้าซื้อมากกว่า 10 ตันนะคะเข้ามา ดังนั้นเนี่ยเรามองว่า สิ่งที่ยังต้องตามดูกันต่อก็คือเรื่องของความกังวลเกี่ยวกับ การเร่งตัวของเงินเฟ้อนะคะซึ่งจะมีรายงานตัวเลขเงินเฟ้อ PCE ออกมาด้วยในวันศุกร์นี้นะคะ นอกจากนี้เองเนี่ยราคาทองคำยังได้แรงหนุนจากตัวบอนด์ยิลด์นะคะอายุ 10 ปีของสหรัฐที่ปรับตัวลดลงนะคะต่ำกว่าระดับ 1.6% อีกครั้งหนึ่งนะคะก็น่าจะเป็น 2 ปัจจัยที่ช่วยพยุงในเรื่องของการพักตัวของราคาทองคำแล้วก็ยังหนุนในเรื่องของแนวโน้มทางขึ้นอยู่นะคะแม้ว่าวันนี้เองเนี่ยถ้าไปดูภาพทางเทคนิคนะคะก็อาจจะเห็นในส่วนของตัวราคาทองคำเนี่ยมีแรงกดดันจาก RSI นะคะในกราฟราย 60 นาทีที่เริ่มอ่อนตัวลงต่ำกว่าระดับ 50 นะคะแล้วก็ MACD เนี่ยอาจจะเห็นการชี้ลงใน แดนลบนะคะ ตรงนี้เรามองว่าน่าจะเป็นแรงกดดันระยะสั้นนะคะในกรอบ ทิศทางหลักที่เรายังมองเป็นทางขึ้นอยู่นะคะก็ รอจังหวะในเรื่องของการพักตัวก่อนที่จะ ทะลุระดับ 1,900 เหรียญสหรัฐต่อออนซ์ขึ้นไปอีกครั้งนะคะในเบื้องต้นเราก็เลยแนะนำให้ trading ไปก่อนนะคะโดยมองกรอบการเคลื่อนไหวของตัว Spot Gold ที่ระดับ 1,890 ถึง 1,905 จุดนะคะ5เหรียญนะคะ ตรงนี้เนี่ยตัว GOM21 เองก็เทรดเป็นพรีเมียมเหนือราคา spot อยู่ประมาณสัก 2 เหรียญนะคะ ดังนั้นก็กลยุทธ์การลงทุนใน GOM21 เราจะแนะนำให้เป็นเก็งกำไรนะคะ trading ขึ้นขายลงซื้อในกรอบ 1892 ถึง 1907 ไปก่อนนะคะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นในส่วนของภาพรวมการลงทุนในตลาดหุ้นแล้วก็ตลาดทองคำในวันนี้ค่ะ